ครับกับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวนะครับทั้งที่อยู่ในไทยและก็หลาย ๆ ประเทศที่ไปทำงานและก็มีครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็พี่น้องเฮาทางสปปลาวขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็สิมาคุยเรื่องการไปรับวัคซีนของสวนเกษตรเมื่อวานวันที่สิบนะครับก็สวนเกษตรก็ได้ไปรับมาแล้วผลข้างเคียงก็บ่มีหยังครับสบายดีก็มีการไป เข้าคิวแล้วก็ลงประวัติกรอกประวัติว่าเฮามีหยังแหน่มีสุขภาพแบบใดไปรับยาอิหยังแพ้ยาหยังแหน่นะให้ข้อมูลก็ให้เพิ่นให้หมดนะครับแล้วก็ รับเข็มแรกวันที่สิบแล้วก็ต้องลงอีกดาบสองวันสิ้นเดือนครับเอ่อก็ขวด เป็นขวดยา ก็บ่เยอะบ่ใหญ่นะครับก็เป็นเล็กๆเท่าก้นบุหรี่เฮาเนี่ยครับเข็มก็เท่าไม้ตะเกียบเฮาน้อยๆแต่มีฤทธิ์เฮ็ดให้คนใหญ่คนสูงเฮานี่น่ากลัวนะครับเข็มน้อยๆ ก็ต้องรอลงอีกดาบสองสิ้นเดือนอีกเข็มหนึ่งครับผลข้างเคียงก็บ่มีหยังขอบคุณเพื่อนๆที่ที่เข้ามาชมและก็ห่วงใยกันนะครับบ่มีผลข้างเคียงหยังส่วนมากที่มีผลข้างเคียงอาจจะเป็นที่โรคประจำตัวของแต่ละคนมากกว่าครับที่ที่ที่เป็นขึ้นมาแล้วไปรับวัคซีนเนาะจั่งใดก็ให้ข้อมูลให้ ให้ข้อมูลส่วนตัวเฮาบ่ว่าสิเป็นหยังแพ้ยาหยังมารับหยังของให้แพทย์ให้หมอเพิ่นนะครับให้ให้หมดอย่าให้อย่าให้ปิดบังกันนะครับก็สิได้ มีความปลอดภัย ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆที่มาชมมีความสุขและก็รอด แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับดูแลสุขภาพห่างไกลจากโรคภัย ไปด้วยกันนะครับก็ คงจะมาอัปเดตให้ฟังแค่นี้ตอนนี้ก็มาอยู่ในสวนเนี่ยครับมารดต้นกล้าต้นพันธุ์ต้นผัก ต้นผลไม้ของสวนเกษตรอยู่ในสวนน้อยๆเนี่ยครับก็เดี๋ยวก็สิได้ขึ้นบ้านไปเพราะว่ารู้สึกแดดก็ออกเริ่มออกแล้วก็ฟ้าวมารดน้ำให้เขา เมื่อแดดดีได้รับน้ำดีเขาก็งอกงามไปก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ที่เข้ามาชมนะครับเนาะดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับพ้อกันในคลิปหน้า อ่าสำหรับเพลงก็ได้แต่งไว้หลายเพลงครับเดี๋ยวก็ทยอยกันลงมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับเนาะครับก็ขอบคุณดูแลสุขภาพกันครับผมพ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ